สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนเด้อจ้าไม่ต้อนรับ นาปูเป้มายามแม่เด้อมาเล่นวางไข่อันนั้น บ่าวแพนสาวนกเพิ่นมาเพิ่นเอารถไฟมายังบ่ฮู้เพิ่นมากับหมู่เพิ่นมาจากพี่น้อง ตามไปหับ สาวนกบ่าวแพน มาแล้วบ่าวแพนสาวนก แม่กระถ่าเห็ดน้ำหอมถ่าย มาฮดธาตุปู่นะเด้อ แล้วก็เพิ่นสิมาส่งแม่แน่พี่น้อง เพิ่นมานำรถโมเพิ่น ถ้าหับปูเป้ ถ้ารับปูเป้ น้องปูเป้มาแล้ว ทางเฮือนเพิ่นกบใหม่เด้อจ้าดังเจ็ดแก่กับรบกวนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ปีนี้มันปีใหม่แล้วก็มีเปิดตู้เปิดเพลงกับบ่ว่ากันนะพี่น้อง ขอโทษหลายๆบ่แพน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ไอ้เป้เปิบ <laughs> พักกันมาหอยเฮือน เออผู้นี้บ่น่าพูดว่าเมื่อวานนี่คอยบ่จื้อ
ฝากซองเลยเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี ฝากซองบ่าวสันลาวใต้เด้อจ้า
บ่าวอีสานลาวใต้ว่ะ
บ่าวสันลาวใต้
บ่าวสันลาวใต้เออ
แม่นเป็นภาษาไทย ภาษาไทยบ่าวสันลาวใต้
มา FC มาเยี่ยมยามแม่จีดฮอดเฮือนเลยพี่น้องอาปูเป้สายเปือน อาเป้เป้สายป่วนอุ้ย อุ้ยคนน้อยก็มา สบายดีสบายดี น้อยก็มา คนน้อยก็มานำ ได้ยังไหนมา อาเป้ป่วน อาเป้เปือนสบายดีสบายดีลูกสบายดี โอ้ยอยากมาหาแม่เฒ่าเลยได้มาหาแม่เฒ่าเลยนะพี่น้องเอ้ย ปูเป้ท้ายป่วนไปตารางมันยังเย็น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  เป้ท้ายป่วนโอ้ยหอมแจ่มนะมุท้ายมุ เบิ่งพ่อเฒ่ากระจอดค้าส่งผักคือเพียงนะ
สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่ปะ มาหอดถึงเฮือนถึงซานเลยเด้อจ้า ลูกเต้ายังมาบกครบ ยังบ่าวเหม็นบ่าวทำเช้าอุ่นน้อยเด้อบ่าวตูนกะค่าฮื้อให้พี่น้อง ยังบ่ได้มา บัดดีบัดดีว่าลุงไม้ มืดบัดดีล่ะบัดดีบัดดี บัดดีบัดดีอปุเป้อปุเป้เต้า สบายดี สบายดี บายดีป้าลุงมาลูก เออ คนอู้เป็น สบายดีลูกข่อย
อันนี้แล้วนี่ค่ะ หวนอยู่
หวนอยู่นางปูเป้เด้ สบายดีป้าลุงเนอะ ลูก FC เพิ่นเลย ลูกบ่าวสัน บ่าวสันบ่ซื่อละ
สันลาวใต้
ไอ้บ่าวสันลาวใต้เด้อ เพิ่นก็เปิดช่องเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องเพิ่นแหน่เด้อจ้า พี่น้อง
มากินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมวง
กินข้าวสามัคคีเด้อ
อันนี้คือ
FC เสี่ยวเฒ่าแพนมาเยี่ยมแม่
อันสุกด้วยนี่ ยังว่าไง
สบายดีพี่น้อง สบายดีปีใหม่
มันก็นั่งอยู่นี่
สบายดีปีใหม่ โชคดีปีใหม่ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อปีใหม่นี่ FC ทุกผู้ทุกคน เฮงๆ
ดิบได้นะ
มีดิบมีสุก อันยับเข้าไปใกล้ๆ ไหม เออ บ่ต้องยาวก็ได้
มาฮอดพี่น้อง มาฮอดมาเถิงเพิ่นก็ซื้อลาบซี้นมากิน
เอากินละ
มาแม่โค
มาสุ
มื้อนี้มาไกลสุดในชีวิตนะมื้อนี้
บ่เคยไปไกลบ่
บ่เคยไกล
ไกลกว่านี้ก็มีได้ปากเซ่
ไกลสุดฮอดแต่เซโน
อันน่ะ
ท่าแขก
ทับทิมสวรรค์ก็เว้าอยู่ได้ ก็สิมาเล่น เพิ่นก็เว้าจ้าอยู่ สิเห็นมาเล่น บ่เห็นมา
บ่จ้ำบ่เขา
ข้าวจ้ำข้าวก่อนลูกนะ
เพิ่นเพิ่นอยากมันต้มนะ
มาพี่ลูก
เนี่ย
มา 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 กินน้ำบ่ลูก กินน้ำแล้วกินข้าว
เอาลองดูเนี่ย น้ำมูกเว้ย ประเภทมันอยู่ใส่
กินน้ำบ่
อยากกินน้ำ เออ หลานอยากน้ำ เอาอีกบ่ล่ะ เอาอีกบ่ อิ่มบ่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เพิ่นบ่กินข้าวบ่
กินข้าวยากยาก
หาสายสารน้ำ
เริ่มข้าว
เพิ่นยากลูกน้องเราก็เป็นมาน้ำผัวเพิ่นมาบ่กินเลย
บ่ มื้อหน้าเฮาไปเวียก
โดย โดย น้องมีลาได้ค่ะลูก
เป็นข้าวเวียก
ตั้งให้น้องเนี่ย นมมันจะ ตั้งให้แน่เนาะ นมน้อง เออ มันจะไปที่
นี่ เบิ่ง เบิ่ง เท้าหายเด้อ เท้าหายเด้อ ปูเป้สายป่วนเด้อ เป่าก่อน
เป็นอะไรมากเลย
นะ
จ้าเลย
โอ้ย ข้าวเดียว ข้าวเดียว นี่มานี่ มา แล้วแต่ดินดูกัดว่าจะมัน
ยากมีแต่พอลุงอ่อนแม่ลุงอ่อนอยู่นี่เนาะ
มานำกัน
มีแต่แม่ลุงอ่อนก็พอลุงอ่อนอยู่น้ำกัน เอาลูกเอาเหนียวไปเอา
ผู้เปสบายเนาะผู้เป สุดท้าย คุณที่เขาตื่นมา
เปล่าเออเปล่าก็อุ้ย อุ้ย อุ้ย จำ เออจำอ่ะจำเอาจำจำ เอาลูกข่อยลูกข่อยจำ เป็นหนูจำ
ปักซีนเขาลิ้นลายฮะเนี่ยผักไหน ลิ้นสงสารพวกน้ำเลย
คาเฟ่นี้
ถ้าอยากไปเล่นท่าวัด
เนื้อหมกปั๊บหมก หมกปั๊บ
ท่าวัดเพราะว่า
ฟังเอานุ มีผักลงทางวัดเลยเด้อหน้าวัดเลย
ก่อนอื่นก็ฝากต้องเลยพี่น้องเด้อ บอกสันลาวใต้นะพี่น้อง มาไก่ห้าเลยมั้ย
เขาจะนั่งแบบค่ะบาวซันลาวใต้เนาะเขาเรียกว่าบาวซัน
แมนบาวสันลาวไต ภาษาไทยเด้อ
บอกสันลาวใต้มิวสิกเลิฟ
เอาหมกไปลูกไป
อันนี้ก็ปิดหมด นี่ครับ มีอ่ะบ่มี
ห้าประตูกับปิด
ตามคือพักเซ่ของผม
เพลงมัน
อยู่เทมเซ่ของเลย
เมื่อสวัสด
ทางเขาว่าตรงนี้
ตามไปเรื่อยแถวนะ อันนี้ขายลาบ ได้
ไปจนได้เนาะ
ได้บ่
เสี่ยวว่า
ต่างไปเลาะเลยได้จ้ะต่างไปเลาะเลย
ส่วนเสี่ยวไปซ้อนท้ายไปนั่งเลย
บอก เอาว่าจะซื้ออยู่นี่ว่าจะมี
คุณนก ว่า
ไม่เข้าเลย
เข้า
มานกกินข้าว
อยู่ลุ่มอยู่ไหน
มันเพิ่งมันฮ้อน แล้ว
คือไปดึงแพร่นะออกมันยังเหี่ยซ่าอยู่ แพร่สีผ้านะ
ใช่
ยังไม่ยังห่อไว้อยู่อ่ะ
มันจะเสี่ยงแพ้อย่างว่าหมอดูมา
อืม
เบิ่งดวง มีหมอ
มีหมอมา
เป็นลายมือ
บ่ได้ละเบิ่งกะคิวได้ถือได้แล้วท่วง
นี่มันนะ
ผู้ถือกระท่วงผู้ท่วงกระถือไปแล้ว
บ่ถือกระท่วงบ่
ผู้ถือกระท่วงห่วงกระถือ มันคือท่วงกระถือคน แต่ว่าคันเบิ่งหลายคนแล้วมันอยากลายเรื่องหมอเนี่ย ไปใหม่ๆแล้วบ่ทันมีใครเบิ่งแล้วคิว
อืม หมอนี่ เป็นผู้บักคิวบักคิว แล้วถ่วงเรื่องอดีตผ่านมา ฉันถ่วงเรื่องอดีตผ่านมากับปัจจุบันมาเป็นยังไง นั่นล่ะ ผ่านมาอนาคต พอฟัง
แล้ว
ลอง
ก็แม่เพิ่นเบิ่งเฮานะมันเนาะถือมันเลย คือเพิ่นเห็นน่ะฮู้เบิดเลย
อย่างส่วนกระเพงอ้าวผ่านมาเจ้าเคย ไปอยู่หันนอกเคยมีหนังมีนี่เนาะอย่าง เคยไปอยู่บ้านนั้นบ้านนี้เนาะ
แม่เราอยู่ นะ
อยู่จากละ คิวเนาะ
คิวปั๊บหมดคะแนนนะ
ปารีส
อเมริกาเลย
อยู่ปารีส
เออ
ปารีส
อยากได้เพชรเพิ่น
เลย
ปารีสกับฝรั่งเศสนะ
เราฝรั่งเศสนะพวกเที่ยวไปเลย
โอ้
ได้อนาคตมา
คลิปนี้มาฮอนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อฝากติดตามช่องแม่จีดพ่อแอน่ะเด้อ
บ่าวสันลาวใต้
บ่าวอีสานลาวใต้
บ่าวสันบ่าวสันบ่าวสัน
บ่าวสันลาวใต้เด้อ
บ่าวไล่พาม่วนพี่น้องบ่าวแฟนสาวนกบ่าวแฟนคนขยันพี่น้องเด้อ
ไปแห้งบ่จื้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย